ห้ามมีใครมาหมกเม็ดหนิงเด็ดขาดโสมปลูกกี่ปีอบกี่ครั้งใช้หน้าตัวเองในการทดลองแอมพูโสมดำทุกสูตร ก่อนหน้าเนี่ยโสมแดงหนิงเป็นพรีเซนเตอร์คนหนึ่งเวลาที่หนิงจะรับเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ถ้าหนิงไม่อินหนิงไม่รับหนิงไม่สามารถจะไปบอกผู้บริโภคได้อย่างเต็มปากเต็มคำพอรู้สึกอินกับโสมแดงมากๆแต่โสมแดงมันก็ยังขาดอะไรอยู่นิดนึงที่หนิงมีโอกาสพูดคุยกับหลายๆคนโดยเฉพาะกลุ่มแม่ค้าที่ตลาดนะเขาชอบเอาหน้ามาดูคุณหนิงใช้อะไรดีดูเนี่ยหน้าป้าเนี่ยนะเป็นกระดำกระด่างนะป้าไปใช้อันนู้นอันนี้ป้าก็ไม่หายสักทีนึงสุดท้ายแล้วเชื่อมาว่าปัญหาของคนไทยนะที่มีปัญหาหนักที่สุดเลยคือฝ้ามันเลยเป็นจุดว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวเนี่ยต่อยอดจากโสมแดงอะโดยเฉพาะเรื่องฝ้าเนี่ยมันจะทำยังไงก่อนเดิมทีเนี่ยหนิงเองหนิงก็ทำธุรกิจสกินแคร์กับเกาหลีอยู่แบรนด์เกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าโรงงานของเกาหลีเป็นโรงงานที่หนิงเชื่อมากว่าเขาจะคัดสรรวัตถุดิบที่ดีและที่สำคัญเป็นธรรมชาติและเป็นโรงงานที่ขึ้นชื่อมากก็เลยมีโอกาสปรึกษากับคุณปุ๊กคุณวุ้นว่า ไม่อยากเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใครแล้วอะอยากที่จะทำแบรนด์ตัวเองเราก็ขอจะไปศึกษาอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างในความเป็นเซวา คุณมาเรื่องโสมฉันก็ขอไปดูโสมกับคุณหน่อยโสมปลูกกี่ปีจริงหรือเปล่า อบกี่ครั้งจริงหรือเปล่า เซ็นสัญญากับบริษัทนี้แล้วจริงหรอคือไปแบบลุยกันอะ2 ปีเต็มๆแล้วที่สำคัญ2 ปีเต็มๆใช้หน้าตัวเองในการทดลองแอมพูโสมดำทุกสูตรลองเสร็จสิวขึ้นสิวขึ้นไม่เป็นไรแปลว่าสูตรนี้ฉันไม่โอเคแล้วนะแปลว่าจะต้องปรับอะไรบางอย่างส่งสูตรใหม่มาใช้จนมันหายอ่ะหูมันชื่นใจมันภูมิใจมากที่เราได้มีโอกาสแบบทำผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราตั้งใจอยากให้คนไทยสวยอ่ะวันนี้อยู่ในฐานะ CEO แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์คนหนึ่งซึ่งมันเป็นคำพูดที่เราสามารถพูดได้ด้วยความภาคภูมิใจเลยอ่ะ